วันนี้เรามา remap รถอ่า Isuzu ร้อยห้าสิบที่สวนนะตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่คลัตช์ด้วยช่างอา มา ใส่คลัตช์ให้ถึงที่ แล้วรอช่างอาใส่ช่างอาใส่คลัตช์เสร็จก่อน โทรศัพท์จะระวังลืมเนอะ
เอามาทั่วไม่รู้เนี่ย
หมดยัง หมดนี่บ่
หมดแล้ว หมดก็ดู
หมดพอดี เอ็น พี อาร์ ร้อยห้าสิบ รถมันสั้นนะ เอาลองสตาร์ทดูดิ ใส่แล้วใส่แล้ว โอ้ รอบขึ้นเท่าไหร่ สามพัน ลองเบิ้ลเบิ้ลดูดิ เหมือนท่อลุงโจ้เลย เสียง เหมือนกันเลย เดี๋ยวดูรอบมัน เสียงอะไร อู้ ไหนลองออกตัวออกตัวดูดิครับดู สูงมั้ยสูงไหม ลดอีกลดอีก เดี๋ยวลดลดคาร์ดก่อน อืมไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออก
ทำไมห้องหลอกที่เรา
ใช่เรียบร้อยแล้วพี่โจ้เลยบอก
หืมของลุงโจเบากว่านี้ มันคอยโป้
ปล่อยโบ
อืม
ติดตีนเลยมั้ง
ฮะ
ติดตีนเลยมั้ง
เอาก็ไปกดดูวะ ใครขับ เสียงมันห่าวกว่าเดิมไหมล่ะ รถประมาณสามเกลียวอ่ะ ตั้งคาดด้วย
ฮะ นะนี่ไม่ได้ตัวเลยวะ เนาะมองตัวเลย
รอบก็จะมาดีกว่าเดิม รอบก็จะมาดีกว่าเดิม เบาๆ สเต็ปใช้งานครับ
พวงมาลัยไม่ตรง
หนักใช่ไหม ไหนว่าไม่ตรง
เดี๋ยวตรงอยู่
โอ้
ไปเลี้ยวที่เถอะ
ฮึ เสียไง เอา
ไปได้ข้างเดียว
ใช้ได้ข้างเดียว ซื้อเพมาใส่ก็ได้แล้ว ไฟเลี้ยวอย่างเท่เลย แต่ก่อนมันเบิ้ลอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย ใช่ไหม
อืม
แต่ก่อนมันเบิ้ลอย่างนี้ไม่ได้
อืม เออไม่ได้มันจะอือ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 
เนี่ย มันสามารถเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลได้ ต้องตั้งข้างบนด้วยหรือเปล่าวะครับ ตั้งคาดอยู่ ให้ต่ำๆเลย โยกได้ไหมนะ
นะ ไม่เล่นใส่แล้ว ไม่ไม่ไม่
ไม่ลองดู
ไม่
โดดเลยเด้ โดดเลยเลย ต่างเลย เอาพอแล้วบ่ คลุมผ้าเลย
เออแกะ
เอา
มาแล้วอีกไปดิ
ไปยัดใส่เลย เสร็จเรียบร้อยครับ
ว่าเขาลอกไก่ ไอ้เช็คหลอกเขาผมนะ เออเช็คเขามา ยังมา
เสร็จเรียบร้อย ส่งงาน
ยังยังไง
เสร็จแล้วครับ
พอเรื่องพอไปพอมาดิพอจะโดนอะไร ตาเลยพูดจริงถึงมา เดี๋ยวก็ลง
เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวต้อง แต่ก่อนขึ้นข้อเข่าเกียร์อะไร
เยสามจะขึ้น
สามขึ้น
สอง สองสามนี่แหละ
สองสามรอบนี้สี่
สี่มันจะได้เครื่องใกล้ๆสี่นี่พุ่งมาจากโค้งมันเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์เป็นสามก็ขึ้น
รอบนี้สี่เลย
สุด
ลองดูนี่ขนาดนี้นี่เคยใส่เยอะขนาดนี้ไหม
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ใช่ไหม
สิบสองตันแปด
สิบสองตันแปด
อาจ
ประมาณ
สิบสามตันว่ะ
ได้อยู่
ประมาณนี้เนาะสิบสองตันแปดมันเนาะ ประมาณนี้
เบาตีนกว่าก่อน มันก็จะเบาตีนหน่อยแหละ เบาเท้าเลย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ